อีกหนึ่งเนื้อนะคะ คืออะไร
โอมิกิวนะครับ ดูดิดูมันที่เวลากินนะครับ มันแทรกๆแบบนี้
ต้องกินสองชิ้นเหรอ
สองชิ้นครับผม อืมมา
หยดหยดติ๋งติ๋งนะ
ลุยครับ ตอนนี้นะมัน
ได้เหรอคะคุณเพิ่งคลิก
มันคือสกะมันคือสกะฮะต้องกินแบบนี้โอ้โห มันคือสกะเป็นชิ้นชิ้นหนาๆแบบนี้นะฮะมาครับลุยฮะ
แล้วร้านนี้เขามีน้ำจิ้มอันที่เป็นเฉพาะเฉพาะของร้านเขานะ อร่อยมาก
แซนกิวยากินิคุนะครั
สุขุมวิทสามสิบเก้าทากะทาวน์นะคะ
บ โอ้ ถ้าเรื่องเนื้อต้องที่นี่การันตีความแซ่บดู
หมูก็อร่อยเหอะ
มันหินอ่อนหมดเลยเห็นปะมันคือแบบโอ้โหวากิววากิววากิวนี่โกเบฮะโกเบ
อาจจะซูมให้ดูนะคะทุกคน
อันนี้เนื้อลายหินอ่อนแท้ๆเลย
อือหือ
มัตสึสกะก็มี แล้วก็อันนี้พวกตระกูลลิ้นครับตระกูลลิ้นนี่ลิ้นหนาๆลิ้นสไลด์แบบพิเศษแบบนี้มาเราลงก่อนเลย
อ้าวมันยังไม่ทันจะถ่าย
ขอลงก่อนนะครับ
แล้วอันนี้ล่ะคะคุณ
อันนี้เหรอครับ อันนี้คารูบิครับคารูบิคารูบิ อ่า ลงไปเล
อ่า ลงไปทุกส่วนไปนะจ๊ะ
ยโอ้โหสัดส่วนนะฮะ ฟูฟ้าฟูฟ้า เฮ้ยจะบอกว่าลิ้นหนาๆอย่างนี้นะเวลากินนะมันเด้งดึงดัง
คลิกเลยค่ะ อ
นี่นะฮะ
ื ม
ฟูฟ้าเฮ้ยจะบอกว่าเนื้อร้านนี้คือมันมันเป็นแบบแบบเกรดแบบ
อืม
high high grade premium grade เงี้ย โอ้โห ดูสิดูสีแต่ละอันแต่ละชิ้น
สวยงาม ไฟเขากำลังดี
ใช่ ตอนนี้นะมัน
ได้เหรอคะคุณเพิ่งคลิก
มันคือสกะมันคือสกะฮะต้องกินแบบนี้โอ้โห มันคือสกะเป็นชิ้นชิ้นหนาๆแบบนี้นะฮะมาครับลุยฮะ
แล้วร้านนี้เขามีน้ำจิ้มอันที่เป็นเฉพาะเฉพาะของร้านเขานะ อร่อยมาก
อันนี้นะฮะคือแซนกิวพรีเมียมชื่อเหมือนที่ร้านเลยนะครับ เวลากินกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านครับแบบนี้นะฮะ หนาๆลุยครับ อืม ผมเลย สุดยอด
จะ
อันนี้โกเบนี่โกเบ
คุณไม่หั่นอะไรเลยเหรอ ชิ้นมันใหญ่มาก
เนื้อของมันละมุนแบบนี้นะครับ แค่แบบ
อ๋อเดี๋ยวเข้าปากมันก็ละลายไปเอง
เนื้อละลายไปเองเลยเอาลิ้นดุนๆกัดๆทีเดียว
ไอ้ที่ชอบร้านนี้อีกอย่างนะคะ คือสลัดจะให้ดูก่อน
อืมอืม
อยากบอก ขอให้ทุกคนสั่งนะ อร่อยมาก
อืม เนื้อลายหินอ่อนนะครับนี่
อื
เวลายังยังไม่ย่างย่างแล้วเป็นแบบนี้นะฮะ
ม ฮะ
เวลากินก็โอ้โห เสิร์งไปมา อืมลุยครับ โห ก็เป็นวากิวเกรดพรีเมียมแล้วอะเนื้อมันนุ่มแล้วมันละลายในปากจริงมันหอมมันอร่อยมากๆยอด
แล้วคุณมีเนื้อไหนไหมคะ อีกหนึ่งเนื้อนะคะ คืออะไร
โอมิกิวนะครับดูดิดูมันที่แทรก มเดี๋ยวรอตอนเรา
มันเป็นคนละส่วนเนื้อนั่นแหละใช่ไหม
ลุย ส่วนเนื้อใช่ครับ
พลิกดูเลยค่ะ
นี่นะฮะ
นี
คือ
่
พอมันมันเยิ้มๆนะ
นี่
แล้วมันโดนไฟปุ๊บมันแบบ
แป๊บเดียวได้เลย
โอ้โหแป๊บเดียวได้เลยจริงๆ อือหือมันสั่งได้ เวลากินนะครับ มันแทรกๆแบบนี้
ต้องกินสองชิ้นเหรอ
สองชิ้นครับผม อือหือมา
หยดหยดติ๋งติ๋งนะ
ลุยครับ อร่อยเลย
ได้เลยถูกต้อง
อืม
อันนี้คุณยังไม่ได้กินเนี่ยกินเนี่ยคะ
นี่เป็นลิ้นหมูครับเป็นลิ้นเป็นลิ้น
ไม่กินหรือยัง
ยังยังยัง นี่ฮะ อันนี้ลงไปครับลิ้นมีสองแบบนะฮะพรีเมียมทั้งคู่เลยเป็นแบบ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 ตัดเป็นวงกับหั่นเป็นหนาแบบนี้ อ่า
น่าจะได้แล้วนะคะคุณ
เริ่มได้แล้วครับส่วนลิ้นนะครับนี่ หนาหนา เวลากินลิ้นเนี่ยจะกินแบบไม่สุกเกินไป มันจะได้มีความกรุบความกรึบของ texture ลิ้นอยู่ อ่าฮะ ลุยครับ
ไหนคีบลิ้นอันนี้มาดูสิเอออย่างนี้แหละเอาคีบขึ้นมาค่ะคุณ
ลิ้นวัวอยู่ นี่ อืมมา นี่ฮะมาครับ ลุยฮะ
นุ่มเลยเนี้ย
นุ่ม ซันเกียวกินที่ถูกนะครับมาตามได้ไม่เคยผิดหวังเรื่องนี้ไว้ใจร้านนี้มีทุกส่วนและนำเข้าจากญี่ปุ่นจริง
เออครบทุกส่วนจริงๆ
อืมสุดยอดครับโคตรเฉียบ